สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกาวอีพ็อกซี่นะครับ เป็นเหมือนซิลิโคนมหาอุดนะครับ ก็เป็นซิลิโคนมหาอุดที่เขาบอกนะครับ คุณสมบัติก็คืออุดพวกรอยรั่วรอยแหว่งรอยบิ่นต่างๆนะครับ เขาบอกมานะครับ ก็ใช้ได้หลายอย่างอยู่ครับ ส่วนผสมนะครับก็คือ กาวอย่างละ A 1 ส่วน B 1 ส่วนนะครับ แล้วก็เอามาคลุกเคล้า เอามาผสมกันนะครับ ผสมกันแล้วนำไปอุด โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ติด ได้ในน้ำด้วยนะครับนี่เขาบอกคุณสมบัติเยี่ยมมากเลย ครับ ตามไปดูกันเลยครับ
โอ้ย จะรีบไปไหนเนาะ